จังหวัดน่านจัดอบรมเสริมสร้างให้ความรู้ในกิจกรรมพัฒนาขีดความสามารถข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในงานพระราชพิธี รัฐพิธี และงานพิธี รวมทั้งการบริหารทั่วไป ที่โรงแรมน่านกรีนเลควิวรีสอร์ท ตำบลชัยสถาน อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน นายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมการเสริมสร้างให้ความรู้ในกิจกรรมการพัฒนาขีดความสามารถของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในงานพระราชพิธี รัฐพิธี และงานพิธี รวมทั้งการบริหารงานโดยทั่วไป ซึ่งศาสนพิธีนั้นเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องมีการสืบทอดให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ได้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องตามหลักของพิธีและประเพณีนิยม เพื่อสร้างมาตรฐานการปฏิบัติงานศาสนพิธีให้ถูกต้อง และเป็นไปในแนวทางเดียวกัน จึงมีความจำเป็นที่จะต้องเผยแพร่ความรู้ด้านการปฏิบัติงานศาสนพิธีให้มีความแพร่หลาย โดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐที่ทำหน้าที่สนองงานของสถาบันของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ด้านการปฏิบัติงานศาสนพิธีร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เช่นสำนักพระราชวังเป็นต้น จึงได้นำความรู้และประสบการณ์ในการปฏิบัติงานพิธีนี้ไปถ่ายทอด เพื่อให้คนในชุมชนได้ใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติ ให้ถูกต้องตามโบราณประเพณี และมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมาะสม นอกจากนี้แล้วยังเป็นการส่งเสริมเจ้าหน้าที่ผู้เป็นศาสนพิธีกรให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมด้านศาสนพิธีให้มีความชำนาญจนสามารถนำไปปฏิบัติได้ และให้คำแนะนำแก่ผู้อื่นได้ รวมทั้งส่งเสริมให้หน่วยงานภาครัฐได้มีบุคลากรปฏิบัติกิจกรรมศาสนพิธีเพิ่มมากขึ้น และร่วมกันอนุรักษ์สืบสานศิลปวัฒนธรรมประเพณีของชาติให้มีการสืบทอดเป็นมรดกทางวัฒนธรรม อันเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของประชาชนชาวไทยที่มีมาแต่โบราณตลอดไป จังหวัดน่านจึงได้จัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพและส่งเสริมคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดงานพระราชพิธี รัฐพิธี และงานพิธีต่างๆ ให้กับบุคลากรของส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐ อำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดน่าน เพื่อนำไปปฏิบัติหรือดำเนินการจัดงานพระราชพิธี รัฐพิธี และงานพิธีได้อย่างถูกต้องเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สมพระเกียรติ การจัดกิจกรรมประกอบด้วย การเตรียมจัดกิจกรรมงานพระราชพิธี รัฐพิธี และงานพิธี การปฏิบัติในการจัดตั้งโต๊ะหมู่บูชาพร้อมเครื่องราชสักการะ และขั้นตอนการถวายเครื่องราชสักการะ การประดับตกแต่งสถานที่สำหรับการเตรียมจัดกิจกรรม งานพระราชพิธี รัฐพิธี และงานพิธี การริ้วผ้าระบายสีโต๊ะหมู่บูชา โต๊ะหน้าขาว รั้วอาคารในรูปแบบต่างๆ และการประดับธงชาติร่วมกับธงประจำพระองค์สำหรับการรับเสด็จ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรม 240 คน จากส่วนราชการต่างๆ ทั้งหน่วยงานรัฐวิสาหกิจอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดน่าน โดยมีวิทยากรจากกรมการศาสนาและกรมโยธาธิการและผังเมือง มาบรรยายให้ความรู้ เพื่อเป็นการพัฒนาขีดความสามารถของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในการทำงานในพระราชพิธี รัฐพิธีและงานพิธีการต่างๆ ได้อย่างถูกต้องต่อไปด้วย News24 ประสิทธิ์สองเมืองแก่นภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน